ครบเดือนครบปีนั่นแหละครับ
ครับ
นะสี่ปีชงนั้นคือเคราะห์ปีเนาะ
ตอนนี้ก็มาดูนะครับการสะเดาะเคราะห์นะครับทุกคน
มันก็จะมีเคราะห์เดือนอีกนะครับนะจะมีเคราะห์เดือน
ที่วัดป่าสนวน
นะก็จะมีเคราะห์วันประมาณนี้
ขันครูก็มีอย่างนี้นะครับ
นะเพราะฉะนั้น
จะมีดอกไม
อย่าคิดว่าเมื่อ้เราไม่ตกปีชงแล้วนะครับเราอาจจะตกเดือนชงก็ได้นะครับ
ธูปเทียนแล้วก็ผ้าขาวแล้วก็ลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับ นี่คือขันครูครับร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
นะอาจจะตกเดือนชงหรืออาจจะตกวันชง
วันนี้นะครับเป็นฤกษ์ยามงาม
นะประมาณนี้ นะซึ่ง
งามยามดีนะครับ
วันเดือนป
มาสะเดาะเคีราะห์กันนะครับทุกคน
ก็มีสิทธิ์ที่จะนะเป็นเดือนชงปีชงเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าได้เข้าร่วมพิธี
อยู่ที่วัดป่าสนวนบ้านขามนะครับ
ในคราวครั้งนี้แล้วญาติโยมก็จะได้สบายใจ
ญาติโยมทุกคนมากันเยอะๆมากมายเลยนะครับ
นะครับ จะได้สบายใจในส่วนของการเข้าพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี
สะเดาะเคราะห์ ต่อโชคชะตาเสริมบารมี
นะหลังจากเข้าพิธีสวดเสร็จเรียบร้อย
นะครับให้มีความ สุขกายสบายใจนะครับให้โชคดีมีแต่
โยมก็ โยมที่ตกปีชงก็เข้าไปหาเกจิอาจารย์ทั้งห้ามา
ความสุข ความสบายนะครับอย่าให้มี
ทั้งห้ารูปนะครับให้ท่าน
โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะครับทำอะไรให้ดังดังใจปรารถนา
ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ครบเดือนครบปีนั่นแหละครับ
ครับ
นะสี่ปีชงนั้นคือเคราะห์ปีเนาะ
ตอนนี้ก็มาดูนะครับการสะเดาะเคราะห์นะครับทุกคน
มันก็จะมีเคราะห์เดือนอีกนะครับนะจะมีเคราะห์เดือน
ที่วัดป่าสนวน
นะก็จะมีเคราะห์วันประมาณนี้
ขันครูก็มีอย่างนี้นะครับ
นะเพราะฉะนั้น
จะมีดอกไม
อย่าคิดว่าเมื่อ้เราไม่ตกปีชงแล้วนะครับเราอาจจะตกเดือนชงก็ได้นะครับ
ธูปเทียนแล้วก็ผ้าขาวแล้วก็ลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับ นี่คือขันครูครับร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
นะอาจจะตกเดือนชงหรืออาจจะตกวันชง
วันนี้นะครับเป็นฤกษ์ยามงาม
นะประมาณนี้ นะซึ่ง
งามยามดีนะครับ
วันเดือนป
มาสะเดาะเคีราะห์กันนะครับทุกคน
ก็มีสิทธิ์ที่จะนะเป็นเดือนชงปีชงเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าได้เข้าร่วมพิธี
อยู่ที่วัดป่าสนวนบ้านขามนะครับ
ในคราวครั้งนี้แล้วญาติโยมก็จะได้สบายใจ
ญาติโยมทุกคนมากันเยอะๆมากมายเลยนะครับ
นะครับ จะได้สบายใจในส่วนของการเข้าพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี
สะเดาะเคราะห์ ต่อโชคชะตาเสริมบารมี
นะหลังจากเข้าพิธีสวดเสร็จเรียบร้อย
นะครับให้มีความ สุขกายสบายใจนะครับให้โชคดีมีแต่
โยมก็ โยมที่ตกปีชงก็เข้าไปหาเกจิอาจารย์ทั้งห้ามา
ความสุข ความสบายนะครับอย่าให้มี
ทั้งห้ารูปนะครับ
โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะครับทำอะไรให้ดังดังใจปรารถนา
ให้ท่าน ประพรมน้ำพระพุทธมนต์